โกโก้มันน่ากลัว มันไม่น่ารัก หยุดทำเดี๋ยวนี้นะ โกโก้มันน่ากลัว โอ้ยไม่เอา ไม่ทำตาเหลือกใส่พี่เฮงทำหน้าดีๆ ก็มันน่ากลัว ไม่ต้องมาอ้อนเลย อ้อนท่าอื่น เป็นท่าเอาหน้าขึ้นมาดีๆ ไม่เอาแหงนหน้าอย่างนี้ตามันเลือก เห็นไหม ตาเหลือกแล้วมันน่ากลัวโกโก้ บอกว่ามันน่ากลัวจริงๆ โกโก้ ทำหน้าดี เออลืมตาดีๆ ไม่เอาตาเหลือกดิ ทำหน้าดีๆ เนี่ยฟันจิงยิงออกมาเนี่ย ฟันจิงยิง เนี่ย ชอบทำตาเหลือกใส่เนี่ย ทำหน้าดีๆก็ได้เห็นไหม ชอบเหงียนหัวแล้วก็ทำตาเหลือก โรคจิตเนี่ยหอมหน่อยเนี่ย